คลิปนี้กูจะมาพูดให้ตื่นนะ คนที่ว่ายัดไม่อยากตื่นนะ คนโกงอะนะ คนโกงที่อยู่ในงานโกงอะต้องโดนยุติธรรมพันชีวิตครั้งสุดท้าย รู้เรื่องว่ายัดแม่ ไอ้โกแลน แล้ว ของที่แม่งกำลังโกงกันอยู่เนี่ยเขาเอาไปตั้งเอาไว้กลุ่มหนึ่ง แต่แม่งเอามาคุยกับกู และของตรงนั้นก็คือว่าร่างกูเซลล์เลือดกูที่เขาผลิตประดิษฐ์ตั้งเอาไว้ แล้วเดี๋ยวกูสแกนร่าง ทำไมเดี๋ยว ประดิษฐ์ขึ้นใหม่เช่นลูกกระสุนนั่นนะ ลูกกระสุนพันเลือดนะเดี๋ยวกูประดิษฐ์ใหม่ ส่วนคนที่จะโกงก็ออกไปคุยตรงอื่น เดี๋ยวได้ยิงกันแน่เดี๋ยวได้บุกยิงกันแน่ไม่ต้องห่วงเรื่องย่างทุกข์กูไม่ชอบย่างทุกข์เพราะพวกแม่งเป็นทุกข์กันมาเยอะเรื่องไปไฟกันเอง แค่นั้นแค่รู้ตรงนั้นว่าแม่งเป็นทุกข์เพราะไฟกันเองอะกูก็ เริ่มจะ โอเคละ กูไม่ย่างทุกข์กูไม่ย่างทุกข์ การเป็นอยู่ที่สุขสบายที่สุดคือไม่ใช่ย่างทุกข์ศัตรูคือให้ศัตรูตายไป เพราะมันอยู่คนเดียวไม่ได้ในแผ่นดินที่ว่ากว้างๆไม่ต้องมาอยู่ร่วมกันอีกเป็นกลุ่มกันอีก รู้เรื่องหรอ ไม่ต้องกลับมาเจอกันอีก ก็คือว่าทำสงครามอ่ะ ก็คือที่โกงอยู่ก็คือโกงไป ของกูพันตนกูเขาทำเสร็จก็เอาไปตั้งไว้เขาไปจับมาหมดแล้วเขาเอาไปตั้งไว้มึงโกงก็โกงไป ส่วนกูสแกนร่าง ทำไมนะ ทำไมเดี๋ยวไว้สู้กัน รู้เรื่องนะ จบทุกกลยุทธ์นะมึงไปทำเรื่องนี้ให้สำเร็จนะเป็น10 รอบแล้วนะของไอ้ นาคแลน งงๆอ่ะที่ว่าเป็นอุปสรรคศัตรูกูไปจับไม่ได้นะเดี๋ยวกูแทงเดี๋ยวกูยิงใส่หน้ามันพยายามจ้องยิงแต่ตนมันเด็กคนนั้น แบบว่าจนสำเร็จเพราะกูรำคาญมากที่สุดแล้ว ไม่รู้จักด้วยปัญหาคือกูไม่รู้จักหน้ามันเย็นแม่พันชีวิตมันแท้ แท้หรือเปล่าไอ้ตัวนั้นหรือเปล่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่าที่มึงเอามาพูดคุยกันนะ ไปทำให้ไปจับมันนะไม่จับมันตายหมดเย็ดแม่เด็กตัวเดียวไปจับไม้ได้ ตายหมดวิธีของกูก็คือเจาะเลือดเย็ดแม่รวมกับชั้นบรรยากาศแล้วก็ปล่อยทั่วทุกแผ่นดินแค่เลือดไหล แค่เลือดในร่างกูไหลไหลรวมกับ ชั้นบรรยากาศ อากาศรอบตัวกู ไปจับไม่ได้นะ ไปเห็นไม่ได้พันชีวิตของแม่งตัวแท้จริงเป็นยังไงไปเห็นร่างมันแท้ๆไม่ได้ร่างคนแท้ๆมันเป็นยังไง ไปจับไม่ได้นะไม่ยอมนะ รู้เรื่องเปล่า โกงก็ออกไปคุยตรงอื่นโกงกระสุนพันเลือดกูที่เขาทำให้เสร็จแล้วเขาจับแล้วก็เขาเอาไปตั้งไว้จุดหนึ่ง ก็พูดโกงกันเลย พูดเลย แล้วกูก็สแกนทำใหม่เดี๋ยว ผลิตกระสุนขึ้นใหม่เดี๋ยว ออกไปคนโกงออกไปโกงเย็ดแม่ถ้ามึงโกงไม่ได้ศัตรูได้ไปมึงโดนบุกยิงเดี๋ยว อย่าเอามาคุยนะทางจิตสัมผัสพันดนกูนะกูรำคาญนะ24 ชั่วโมงเลยพวกแม่งนี่ไม่หลับไม่นอนเลยนะอึดนะ พอเรื่องงานการไม่ยอมไปทำนะ อย่าหลงตามคนปกนะสักวันเขาทิ้งนะยัดแม่เขาไปอยู่แต่กันแต่เขาอะนะ พวกมึงนะคนหัวแลนนะยัดแม่มันพยายามเงียบปากนะ ยัดแม่ในเมื่อที่ว่าปู่ย่าตายายพ่อเฒ่าแม่เฒ่ามึงอะไรมึงยังตามอยู่นะยัดแม่สัมภเวสีมึงยังตามอยู่นะมึงอย่าหวังตามขึ้นมาอยู่เมืองปก ในดงปกไม่สุขสบายหรอก รู้เรื่องนะ โกงคือออกไปตรงนี้เขาจะ ผลิตสร้างไว้ใหม่ โกงของเก่าทั้งหมดที่เขาไปจับยึดมาก็ออกไปโกงไปคุยตรงอื่นแต่มึงโกงไม่ได้แม้แต่ลูกปืนสักลูกหนึ่งระวังซวย รู้เรื่องนะ แยกนะแยกความเป็นจริงอะเนี่ยเลือดกูนี่เจาะสุดๆนี่พันตนกูนี่ ร่างกูนี่ แยกออกเป็นสองวงนะที่เขาไปจับมาก็คือว่ากองอยู่ข้างหน้านะ ของเลือดกูทั้งนั้นนะหัวกระสุนแบบน้ำกรดทั้งนั้นนะกระสุนปืนแรงๆนะ ยัดแม่ถ้าว่าโกงไม่ได้นะไม่มีกระสุนฆ่าเขานะยัดแม่เขาฆ่ามึงนะทีนี้นะ โกงคือออกไปหนึ่งวงอยากได้อิจฉาอยากได้ลูกปืนอยากได้ปืนเซลพัน ปืนที่ว่าฆ่าพันชีวิตชนะศัตรูจริงๆออกไปหนึ่งวง ส่วนตรงนี้เขาสแกนร่างกูทำใหม่แล้ว ทำขึ้นใหม่ผลิตขึ้นใหม่ รู้เรื่องนะ ส่วนไม่ต้องหาเรื่องเป็นอดีตความจำพันชีวิตมันล่องหนเปรตอยู่นะไม่รู้ตัวเปรตเลยนะส่วนมากจะหัวแลนนะคอแลนนะยัดแม่มาอยู่เปรตเลย ความจำพันชีวิตมึงก็เถื่อร่างกูร่างแท้กูต้นฉบับกูขโมยนู่นของแม่ของกูนี่คือว่าสุดๆนะอยู่ในความจำพันชีวิตพวกมึงแล้วกูต้องทำลายนะ กูต้องทำลายจุดที่ว่าพวกมึงทำมาแล้วนะ จำไว้นะ โกงกระสุนในวงไม่ได้นะโดนยิงตายไม่มีกระสุนฆ่าก็ในยัดแม่ง ออกไปพูดโกงในวงไปจับกลุ่มสักกลุ่มนึง เดี๋ยวให้คนเอาของไปตั้งให้น้ากูหรือว่าแม่ของกูน้ามู่กูเก็บไว้อยู่ สแกนไว้ออกไปตั้งไว้ พวกมึงเป็นทุกข์กันอย่างเยอะแล้วกูไปรับรู้มาก็คือว่ากูโอเคแล้ว เหลือแต่ทำสงครามบุกยิงกันใช่เปล่า ไม่มีกระสุนใช่ไหม ไม่มีดินปืนเซลพันตัวเองแลนใช่ไหม แลนใช่ไหมสู้เขาไม่ได้ใช่ไหม ออกไปโกง เดี๋ยวเอาของไปตั้งไว้ ผลิตใหม่ตรงนี้จะผลิตใหม่เดี๋ยว ออกไป อย่าลืมทำให้สำเร็จนะเรื่องศัตรูกูนะเห็นว่าตัวเดียวนะ ไม่งั้นตั้งแต่ยีแป้วโดนนะยีแป้วรับซื้อไหลขายไหลอันนะ ยีแป้วคนหัวแลนด้วงแลนหัวเบลเลอร์หัวใหญ่กว่าถังนี่ยัดแม่คนแลนนะคนแลนใหญ่อะด้วงแลนอะ อีแป้วโคกยางโดนนะ เพราะว่าค่ายผัวมันตึงอยู่ในเรื่องนี้พยายามทำมานานกับลูกสาวมันทั้งสองนะ อีแป้วซวยนะ จับตัวมาให้กูยิงให้ได้กลัวใช้มีดแต้มเลือดแทงให้ได้ใช้จับตัวมันฉีดยาให้ได้ทำให้แม่งตาย ตายสิ้นทั้งโดนสุดท้าย ไม่ยอมอะไม่ยอมแล้วไปแล้วอย่าเลยนะ แยกสองวงนะ วงอันที่หนึ่งก็คือเขาไปจับมาหมดนะในกระสุนพันเลือดกูนะจับ ทุกวงในที่เขา ผลิตตั้งเอาไว้กองเอาไว้หนึ่งเรื่องหนึ่งวง ส่วนทำใหม่ ของกูอีกหนึ่งวงกูเดี๋ยวให้ครอบครัวกูทำเช่นแม่กูนะ แม่กูน้ากูแล้วก็เท่าปลูกเลื่อนทำไว้ให้เดี๋ยว ของเก่าไปจับมา สแกนไว้ให้ผมหนึ่งชุด แล้วก็เอาไปทงไว้หนึ่งชุด สำคัญยัดแม่ถ้ามึงไม่มีกระสุนฆ่าศัตรูเลยนะยัดแม่มึงจะโดนยิงถล่มเสียเองยัดแม่ จำไว้ รู้เรื่องนะ แยกเป็นสองวงนะ เดี๋ยวเอาของไปทงไว้นะ ไปแยกนะ ไปโกงให้ได้นะ ไปแล้วนะอย่าเหมือนรอบก่อนนะ อย่าเหมือนรอบก่อนนะ แบ่งกันรวมกันเย็ดแม่นะ เย็ดแม่มันนะแบ่งกันรวมกันนะก็ได้อยู่นะ เนี่ย เป็นเรื่องของพวกมึงนะจะแบ่งจะรวมกันจะไม่โกงกันขอแค่ได้ของไปก่อนใช่ป่ะ ก็ได้ เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ไอสัตว์จำไว้นะเลือดกูเย็ดแม่เลือดกูเลือดสีแดงอ่ะ ไอสัตว์ จำไว้นะ เลือดลูกเขานะเย็ดแม่นะ ระวังนะ ไม่พยายามโกงโดนนะกูบอกให้นะไม่มีเหี้ยอะไรสู้นะ ไปจับมาให้ได้นะ จับตัวมาให้ได้แล้วเนี่ยของเท่านาคแนบมันนะ นั่งรอให้จบบทของแกนะฮะเอาคนที่บ้านพฤติกรรมของพ่อเฒ่าเลื่อนมาเป็นพ่อกูนะพ่อเฒ่าเลื่อนมาเป็นพ่อกูมั่งตาโสมั่งมาเป็นพ่อกูรอให้จบบทแบบว่าคนมีย่านะ แล้วแกอยากจะมาเป็นย่านะ เดี๋ยวนั่นแกก็เข้าออกเข้าออกอยู่มาเป็นย่ากูนะเดี๋ยวให้แกไปจับไอ้ อุปสรรคศัตรูตัวนั้นกูมาเดี๋ยวกูยิงใส่หน้ามันเดี๋ยว ตัวเดียวเห็นว่ากูมีตั้งแต่เล็กๆไงตอนกูเด็กๆไงนะ ไปจับมาให้ได้เลยตาย เซ็นสัญญายิงแน่นอนฆ่าแน่นอนฆ่าพันชีวิตแม่งแน่นอน จับมาไม่ได้จับตัวปลอมมาเหี้ยอะไรเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกไงยัดแม่งแบบนี้ดีกว่าตายทั้งหมู่บ้านของพวกแม่งไง ใช้เลือดเนี่ยเลือดอยู่ในร่างกูเพียบเลยเนี่ย ทำได้อย่างเยอะสแกนในขยายใหญ่ รู้เรื่องนะไปจับมาให้ได้นะ ยัดแม่ ไม่งั้นพวกมึงตายหมดยัดแม่ ยัดแม่ร่างคนเซลพันแลนทั้งเพยัดแม่อากอยากจะสู้ยัดแม่ โดนกันสักหน่อยเชียงเชียงนิดหน่อยยัดแม่ตายเอ้ยยัดแม่ สัตว์ ควย อีโคแลนยัดแม่ ทำทรงงามงงามาเจ๊ยัดแม่โคแลนดำมับอีสัตว์ แต่ตบปากแตกอีโคแลนนี่เดี๋ยวระวังนะ